สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาทำตีนไก่ผัดเผ็ดนะคะ พริกที่ใช้เนี่ยจะเป็นพริกแกวนะคะ พริกขี้หนูสวนนะคะ เม็ดเล็กนะคะ ก็จะหอมอร่อยมากนะคะ แล้วก็ทำง่ายมากด้วย ไปดูวิธีทำกันค่ะ ค่ะ เราก็จะมาตำนะคะ 3สิ่งนี้นะคะ กระเทียมไทยนะคะ แล้วก็พริกแกว พริกแกวก็คือพริกขี้หนูนะคะ พริกขี้หนูเม็ดเล็ก แล้วก็พริกไทยค่ะ ก็เอาน้ำมันตั้งใส่กระทะนะคะ แล้วก็ใส่พริกแกวนะคะ กระเทียมนะคะ แล้วก็พริกไทยที่เราตำกันนะคะ ก็ใส่ลงไปผัดให้หอมนะคะ ค่ะ พอเริ่มหอมแล้วนะคะ ก็ใส่ตีนไก่นะคะ ลงไปผัดค่ะ ค่ะ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ ก็จะใส่เยอะนิดนึงนะคะ น้ำปลา แล้วก็ตัดน้ำตาลนะคะ นิดหน่อย สุดท้ายก็ใส่ชูรสนะคะ ชูรสสักนิดนึง ค่ะ จากนั้นเราก็จะเติมน้ำนะคะ เติมน้ำให้ท่วมเลย เติมน้ำให้ท่วมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะปิดฝานะคะ ค่ะ แล้วก็รอให้เขางวดนะคะ ค่ะ แล้วก็มาเปิดฝาดูนะคะ นี่ก็จะได้แล้วนะคะ นี่ เห็นไหมคะ เขาก็จะงวดงวดนะคะ แล้วก็จะมีน้ำเหนียวเหนียวนะคะ แบบนี้นะ เวลาเรากินไป เราก็จิ้มไป แล้วก็แทะไปนะคะ อร่อยมาก เสร็จแล้ว เห็นไหมเอ่ย แบบนี้เลยค่ะ ลองไปทำดูกันนะคะ อร่อย แล้วก็ทำง่ายมากด้วย